ผม search Google ครับเพื่อจะหาโรงเรียนที่จะสอนผมได้นะครับก็มาเจอโรงเรียนนี้ครับ เป็นอาจารย์พิเศษครับในโรงเรียนมัธยมเขตกรุงเทพมหานครครับผม ก็คือเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วครับแล้วก็ตั้งแต่เด็กก็ฝันอยากจะเป็นเชฟด้วยนะครับก็มีหลักคิดว่าที่ถูกต้องมันคืออะไรเพราะฉะนั้นเราต้องหาโรงเรียนที่จะสอนสิ่งที่ถูกต้องนะครับว่าอาหารที่ถูกต้องโดยเฉพาะอาหารไทยเนี่ยคืออะไรครับ ดีใจมากๆที่เลือกที่นี่ครับเพราะว่าสามารถออกแบบตารางเรียนเองได้ครับเพราะผมมีงานประจำนั่นหมายความว่าไม่สามารถจะมาเรียนทุกวันได้อาจารย์ท่านน่ารักมากความรู้เยอะมากและยังต่อยอดไปสอบของกรมแรงงานมีเอกสารสามารถเดินทางไปทำงานต่างประเทศได้มีอะไรอีกมากมายเลยที่นอกเหนือจากแค่ทำอาหารทานที่บ้านนะครับ ผมอยากให้ลองเปิดโอกาสตัวเองมาเรียนที่ครัววันดีดูครับเพราะว่าทั้งอาจารย์เองสถานที่แล้วก็มาตรฐานต่างๆครับแล้วก็ได้ความรู้ที่จะต่อยอดเยอะแยะมากมายเกือบเกินกว่าที่ผมคาดหวังไว้ตอนแรกที่จะแค่มาเรียนครับผมทุกคนที่อยากจะเริ่มทำอาหารเนี่ยต้องมีคำว่าโรงเรียนครัววันดีที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับในทุกด้านเลยครับ
โรงเรียนสอนอาหารครัววันดี